隠し事だらけ継ぎはぎだらけの You know。
หลายคนคงทราบกันดีกับ Spy x Family มังงะชื่อดังที่เป็นกระแสก่อนที่จะมีการสร้างเป็นอนิเมะด้วยยอดขายกว่า สิบสอง ล้านเล่ม และได้มีการสร้างเป็นอนิเมะที่มีการฉายเมื่อวันที่ เก้า เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง และได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ด้วยเหตุผลนี้หลายคนภายนอกจึงสับสนว่าทำไมอนิเมะเรื่องนี้จึงได้รับความนิยม อีกด้านหนึ่งบางคนก็อาจไม่ชอบในตัวอนิเมะและสงสัยว่าเหตุใดผู้คนจึงคลั่งไคล้อนิเมะเรื่องนี้กัน และนี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายคนรัก Spy x Family
冒険アニメ「スパイウォーズ」。
アーニャこれ好き。
ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Anime and Manga Studio เหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากที่ฟังไปข้างต้นแล้วนะครับ ผมก็ค่อนข้างไม่อยากจะพูดแบบนั้นแล้วนะฮะ มันดูไม่ใช่ตัวของตัวเองนะครับ ก็มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับ เหตุผลข้อที่หนึ่ง พัฒนาการตัวละคร ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ รอย ฟอร์เจอร์ นะครับ เป็นตัวละครที่มีลักษณะนิสัยนะครับ ค่อนข้างจะเย็นชา เป็นตัวละครที่เห็นใจคนอื่นแทบจะน้อยมากๆเลยนะฮะ เมื่อเทียบกับภายหลังนะครับ อ่า ภายหลังนะ เราจะเห็นได้ชัดนะครับใน Spy x Family ตอนที่หนึ่งนะครับ ที่รอยนั้นนะครับ ได้ปลอมตัวแล้วเข้าไปแทรกซึมในฐานองค์กรนั้นๆนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าตัวรอยนะครับ เป็นคนที่มีแนวคิดที่จะใช้งานคนที่ใช้งานได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เราจะมาเห็นอีกจุดหนึ่งที่แสดงความเย็นชาของเขาออกมาได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ก็คือตอนที่อาเนียของเรานะครับ ถูกลักพาตัวออกไปนั่นเอง ขนาดตัวเขาเองยังพูดออกมาเลยนะครับว่ามีเด็กตั้งเยอะแยะขาดยายเด็กนั่นไปสักคนก็หาใหม่ได้ ก็เป็นประโยคที่สั้นๆ แต่ว่าค่อนข้างจะจับใจความได้ง่ายเลยนะครับ ก็ถึงแม้ภายหลังนะครับ ตัวรอยฟอร์เจอร์ของเรานะครับ จะได้กลับไปหาหรือไปช่วยอาเนียนะครับ แต่เราก็จะเห็นได้ชัดว่าตัวละครของเขานะครับ มีการพัฒนาที่ค่อนข้างรวดเร็ว ไม่เหมือนตัวละครบางตัวนะครับ ที่ไม่รู้ว่าเขาจะพัฒนาตัวเองได้ดีเท่ารอยหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างจะเป็นมิติใหม่นะครับ ในการวางตัวบทให้มีการพัฒนาการของตัวละครนั้นรวดเร็วนะครับ แต่ว่าในภายหลังนะครับ รอยก็ได้คิดถึงเหตุผลนะครับ ที่เขาไม่ชอบให้เด็กร้องไห้นะครับ นั่นก็คือเหตุผลที่เขานั้นคิดถึงตัวเองนะครับ ที่ตอนเด็กนะครับของเขานั้นไม่ได้รับการช่วยเหลือ ได้แต่เจ็บปวดแล้วก็ได้แต่ร้องไห้นะครับ เขานะครับจึงคิดถึงเหตุผลว่าทำไมเขาจึงมาเป็นสปายนะครับ นั่นก็คือสร้างโลกที่ไม่ต้องมีเด็กให้ร้องไห้นั่นเองนะครับ เหตุผลต่อมานะครับ นั่นก็คือครอบครัวอลวน ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ กับครอบครัวอลวนของฟอร์เจอร์นะครับ เป็นครอบครัวที่มีการรวมตัวของตัวตนที่เรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อโลกได้เลยนะฮะ ที่มารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นคนพ่อนะครับรอยฟอร์เจอร์นะครับ เป็น spy แม่ยอฟอร์เจอร์เป็นนักฆ่า ลูกอาเนียฟอร์เจอร์ พลังเอสเปอร์ ทั้งนี้นะครับยังไม่ได้รวมตัวตนที่อยู่รอบข้างของครอบครัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวตนที่ส่งผลกระทบต่อโลก ของเรื่องเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่นะครับตรงจุดนี้นะครับมันก็ยังมี gap ตรงที่ว่าอาเนียของเรานะครับ รู้ปูมหลังของตัวละครทุกตัวนะครับ ซึ่งอาเนียนะครับเป็นแกนหลักของเรื่องที่จะเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องว่าจะไปในทางไหนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ เพราะมีจุดเชื่อมโยงของทุกคนคืออาเนียนะครับ ซึ่งเราก็คาดคะเนกันในอนาคตกันดีกว่านะครับว่าอาเนื้อเรื่องนะครับจะเดินไปเส้นทางไหนนะครับ ตอนนี้การวางบทบาทหรือเนื้อเรื่องนั้นยังค่อนข้างจะจืดจางอยู่นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้แทบจะไม่ได้เห็นภูมิหลังของอาเนียเลยนะครับ จะเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ รอยนะครับ ที่เพิ่งมีมาในมังงะพลัสนะครับ เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ แล้วก็ของยอนะครับ ก็จะมีการเล่าถึงปูมหลังมาแบบแซมๆบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีความลึกซึ้งหรือยังไม่ได้กินใจเราผู้คนมากนักนั่นเองนะครับ เหตุผลต่อมานะครับ ตลกเบาสมองย่อยง่ายนะครับ โชคดีที่มีการวางเวลาตลกขบขันที่สนุกสนานอย่างแท้จริง ซึ่งผู้คนที่ดูทั่วไปนะครับ จะเพลิดเพลินและรับชมได้อย่างสบายใจนะครับ และผู้ชมที่ชอบอนิเมะแนวสบายๆนะครับ Spy x Family นั้นเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ต้องมีความคิดหรือตีความมากมายนะครับ แต่ลึกซึ้ง เป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้เกิดประเด็นมากมายบนโลกออนไลน์นะครับ ต่างๆ ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่า Spy x Family นั้นเป็นเรื่องเรื่องที่ค่อนข้างตลกสบายเบาสมองทำให้ผู้คนเข้าใจได้ง่าย เหมือนกับโลกจริงของเรานะครับ ใช้แนวคิดของโลกเราแทบจะเป๊ะๆเลยนะครับ เป็นแนวคิดที่ทุกคนจะต้องคุ้นเคยกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เหตุผลต่อมานะครับก็คือ ยอ ฟอร์เจอร์ เป็นตัวละครที่เท่มาก หรือที่รู้จักกันดีในนามเจ้าหญิงหนาม ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับที่แฟนๆอนิเมะจะพากันคลั่งไคล้กับ ตัวละครแห่งยุคหรือ waifu ของเธอนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ยอฟอร์เจอร์นั้นไม่ได้มีดีเพียงแค่เป็น waifu นะครับ ยอฟอร์เจอร์มีดีทางด้านหน้าตาความงาม เธอเป็นนักฆ่าที่ร้ายกาจแต่กลับมีการทำตัวที่เด๋อๆด๋าๆนะครับ ซึ่งสร้างความฮาให้กับคนอ่านเป็นอย่างมากนะฮะ แล้วก็ยังเป็นภรรยายอดเยี่ยมและคุณแม่ดีเด่นอีกนะครับ เธอนั้นเป็นคนที่มักจะทำเรื่องสนุกๆกับอาเนียประจำประจำนะครับ เธอค่อนข้างจะเอาใจใส่ทั้งตัวของรอยนะครับกับอาเนียเป็นอย่างมากเลยนะครับ เธอถือว่าเป็นคุณแม่ดีเด่นหรือภรรยาดีเด่นได้เลยนะครับ ถ้าไม่นับเรื่องการทำอาหารกับ การเมาเหล้าของเธอแล้วอาละวาดนะฮะส่วนต่อมาเลยนะครับก็คือความน่ารักของอาเนียฟอร์เจอร์นะครับคงปฏิเสธกันไม่ได้หรอกครับว่าเด็กคนน้อยคนนี้นะครับกับผู้มากับมีมสร้างความฮือฮากับโลก ได้แบบ มากๆเลยนะฮะเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเป็นตัวละครที่ ตัวเล็กน่ารักอาเนียของเรานะครับมีความสามารถในการใช้พลังจิตเป็นพลังที่มีประโยชน์อย่างน่าเหลือเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเนื้อเรื่องที่ไม่ปกติอย่างนี้นะฮะอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีคนบางคนนะครับที่ชอบเธอด้วยเหตุผลอื่นนะครับเช่นการแสดงตลกแบบเด็กๆอะไรพวกนี้นะครับเธอเป็นตัวละครที่สามารถดึงดูดผู้คนได้อยู่แล้วนะครับมันไม่ต้องใช้จิตวิทยาเลยนะครับคือเธอเป็นตัวละครที่สร้างขึ้นมาให้มีลักษณะนิสัยเหมือนกับเด็กนะครับสร้างความสุขให้เราได้แบบเด็กๆอะไรพวกนี้นะครับเป็นตัวละครที่ทำให้เราชื่นใจได้นะฮะก็เป็นตัวตนที่สร้างขึ้นมาตามอายุของเธอจริงๆเลยนะครับแต่โชคดีที่เธอไม่ได้เรียบง่ายจนเกินไปนะครับเพราะเธอนะครับยังมีเบื้องหลังของความร่าเริงของเธออยู่ที่ยังไม่ได้เปิดเผยนั่นเองนะฮะ แล้วก็เหตุผลสุดท้ายนะครับแอนิเมชันและต้นฉบับคงปฏิเสธไม่ได้หรอกครับกับสองเรื่องนี้นะครับที่ทำให้พวกเราได้รู้จักกับ Spy x Family นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งต้นฉบับจากมังงะนะครับ ของอาจารย์ทัศยะเอนโดที่สร้างผลงานแบบนี้นะครับกับ Wit Studio ผู้สร้างผลงานจากอนิเมะเป็นอนิเมะนั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณพวกเขาทั้งสอง ท่านเอ่อ ทั้งสององค์กรดีกว่านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Spy x Family นะครับก็ ห่างหายกันไปนานนะครับกับช่องก็ค่อนข้างจะซีเรียสเอ่อช่วงนี้ผมพอดีมีการ จะมีการสอบของมหาลัยนะครับก็เลยค่อนข้างจะไม่มีเวลาในการลงคลิปนะครับก็ขออภัย ผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับถ้าหากฟังมาถึงจุดนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่มาฟังผมบ่นได้จนถึงช่วงนี้ ก็ขออภัยจริงๆครับก็จะพยายามลงคลิปให้ได้อาทิตย์ละคลิปเหมือนเดิมนะครับก็จะพยายามนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ